สถิติไม่ใช่ตัวเลข แต่คืออาวุธลับของคนคิดเป็น รู้ไหมครับ หนังสือที่ชื่อว่า Naked Statistics เขาไม่ได้เขียนมาให้เราท่องสูตรคณิต แต่เขาเขียนมาเพื่อถอดเสื้อคลุมของตัวเลขออก แล้วให้เราเห็นความจริงข้างใน Charles Wheelan ผู้เขียนบอกว่า เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ให้คุณคำนวณเก่งขึ้น แต่ให้คุณเข้าใจข้อมูลได้ลึกขึ้น เช่นเรื่องง่ายๆ อย่างค่าเฉลี่ยที่เรามักเชื่อมากเกินไป ถ้ามีคน เก้า คนรายได้คนละ สามหมื่น แล้ว Jeff Bezos เดินเข้ามาในกลุ่ม ค่าเฉลี่ยพุ่งขึ้นเหมือนทุกคนรวย ทั้งที่ไม่ใช่เลย เพราะค่าเฉลี่ยบางทีก็เป็นตัวโกหกชั้นดี หรืออย่างโพลเลือกตั้งที่ถามแค่ สองพัน คน แต่กล้าทำนายคนทั้งประเทศ เพราะพลังของการสุ่มอย่างถูกต้องทำให้เราเห็นภาพใหญ่ได้ โดยไม่ต้องสำรวจทุกคน นี่แหละคือหัวใจของสถิติ เข้าใจโลกได้โดยไม่ต้องรู้ทุกอย่าง อีกกับดักใหญ่คือ ความสัมพันธ์ไม่ใช่สาเหตุ ยอดขายไอศครีมเพิ่ม แล้วอาชญากรรมก็เพิ่ม ไม่ใช่ว่าไอศครีมทำให้คนเป็นโจร แต่เพราะอากาศร้อนต่างหากที่ทำให้ทั้งสองอย่างเกิดพร้อมกัน สุดท้าย Whelan เตือนว่า สถิติไม่เคยโกหก คนต่างหากที่ทำให้มันโกหกได้ เพราะถ้าเราเอาข้อมูลผิดมาใส่ในระบบ ผลลัพธ์ก็ผิดทั้งหมด เขาเรียกว่า garbage in garbage out ในยุคที่ข้อมูลท่วมโลก เอ ไอ คิดแทนเราได้ทุกอย่าง คนที่ไม่เข้าใจสถิติ ก็เหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกในยุคก่อน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อตัวเลขที่เห็น จงถามเสมอว่า ตัวเลขนี้กำลังบอกความจริง หรือซ่อนความจริงอยู่